มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จินขอพูดบ้างหลังจากหนิงปณิตาถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ปกครอง ดักตบกัน จากกรณีร้อนแรงสะเทือนโรงเรียนนานาชาตินะคะ ที่มีข้อความระบุว่าโรงเรียน ค่าเทอมเกือบปีละล้าน ผู้ปกครองดักตบกันกลางที่จอดรถในโรงเรียน เลือดตกยางออก เพิ่งจะย้ายมาเรียนเจออะไรแบบนี้ตกใจ อยากจะให้โรงเรียนมีมาตรการเชิญออกทั้งคู่ ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีของทั้งเด็กๆ แล้วก็สังคม ทั้งนี้นะคะ ทางด้านหนิงปณิตาถูกกล่าวหาจนเกิดความเสียหาย จนสาวหนิงออกมาชี้แจงยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจง ผู้ปกครองส่งคอมเมนต์มาให้ดู ข่าวนี้ค่อนข้างมีกระแสในกลุ่มโรงเรียนนานาชาติ มีคนไปเขียนว่าเป็นหนิง ขอยืนยันว่าไม่ใช่หนิงนะคะ และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ หากมีใครที่ทำให้หนิงเสื่อมเสียชื่อเสียง หนิงขออนุญาตให้ทนายความของหนิงติดต่อ เพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายนะคะ แฮชแท็ก กล้องวงจรปิดโรงเรียนมี และเหตุการณ์เมื่อวานหนิงยืนยันตัวตนสถานที่หนิงว่าหนิงอยู่ที่ไหน ช่วงบ่ายสามหนิงไปรับดอกไม้ที่ร้าน และไปวันเกิดของพี่ย่าที่ เอฟ ซี จัดให้แถวนวลจันทร์ค่ะ นอกจากนี้ทางด้านอดีตสามีอย่างจินจรินธรรมวัฒนะออกมาคอมเมนต์ยืนยันว่าหนิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆ ขอพูดนะ ผมเห็นในบางส่วนของเหตุการณ์ ซึ่งเห็นตอนจบแล้ว ผมพานิรินทร์ขึ้นรถทันที ยืนยันว่าไม่ใช่หนิงครับ เพราะว่าหนิงไปงานวันเกิดพี่ธัญญา ผมไปรับลูกให้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ